ปกติผมเชื่ออย่างนี้ครับท่านประธานการเป็นผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เป็นเรื่องของภาวะวิกฤต น้ำขุ่นอยู่ใน น้ำใสอยู่นอก ยิ่งวิกฤตแบบนี้เรายิ่งต้องควบคุมอารมณ์ของเราควบคุมสติของเราในฐานะที่เป็นผู้นำ ตั้งใจที่จะ มา ตั้งกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบค ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์ประสานงานวัคซีนในฐานะนายกรัฐมนตรี ตั้งใจจะมาถามดีๆครับไม่ได้ตั้งใจจะมาถล่มท่าน ท่านรองประธาน สุประชัยท่านเป็นประธานท่านเป็นพยานได้ข้อที่หนึ่งถามว่าเราจะทำยังไงให้ตั้งรับปัญหาให้ดีกว่านี้ พอตอบเสร็จถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรข้อที่สองจะได้มาพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้เชิงรับกลายเป็นเชิงรุก ข้อที่สามเรามาถามกันเรื่องคำถามค้าค้างคาใจเรื่องของ วัคซีนเพื่อที่จะให้ประเทศไทย เดินหน้าไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน สภาก็ไม่มาประชุม ตั้งใจใช้กลไกของรัฐสภาถามกระทู้ ก็ไม่มาตอบ จนถึงวันนี้ผมอดทน มามากพอแล้วแล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะอดทนแบบนี้เพราะท่านนายกรัฐมนตรีมีทั้งอำนาจ มีทั้งงบประมาณ มีทั้งเวลาในการเตรียมพร้อมแต่ปล่อยให้พี่น้องคนไทยตายกันแบบ ใบไม้ร่วงแบบนี้ ผมรับไม่ได้ครับ ผมรับไม่ได้และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมต้องยื่นญัตติด่วนเพื่อที่จะยุบศบค ผมไม่อยากจะรบกวนเวลาของสภาแห่งนี้มากเพราะว่ามีเพื่อนสสอีกหลายคนที่อยากจะอภิปรายเหมือนกัน แต่ผมอยากจะฝากส่งท้ายอย่างนี้ครับ ไม่ยุบศบค ไม่ปรับครม.ก็ถึงเวลาที่ท่านจะต้องถอยแล้วครับ ถอยออกไปให้คนที่เขา เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เขาเข้าใจในการบริหารให้คนที่เขาทำงานเป็นให้เข้ามาสักทีหนึ่ง ผมเริ่มต้นการอภิปรายวันนี้อันนี้โดยการพูดถึงครอบครัว ครอบครัวของคนที่ ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง ครอบครัวของคนที่ต้องสูญเสีย จากการบริหารโควิดที่ล่าช้า ทุกคนก็รักครอบครัวของตัวเองครับ เขาก็รักครอบครัวของเขาผมก็รักครอบครัวของผมท่านก็รักครอบครัวของท่าน ถ้าท่านรักครอบครัวของท่านจริง ท่านกลับไปดูแลครอบครัวของท่านนะครับ กลับไปดูแลลูกหลาน แล้วปล่อยให้คนที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาทำงานเป็นให้เขากลับมา แก้ไขปัญหานี้จริงๆแล้วเราจะดูแลไม่ใช่แค่ลูกหลานของเราเราจะดูแลลูกหลานของท่านได้เพราะว่าอนาคตของคนไทยคืออนาคตเดียวกันทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกหลานผมจะ ได้ดิบได้ดีแล้วลูกหลานของคนอื่นจะไม่ได้ดิบได้ดีทุกวันนี้เราจะปลอดภัยก็เมื่อทุกคนในประเทศปลอดภัย ให้คนที่เขาพร้อมที่จะทำงานได้ทำงาน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำตาของคนเนี่ยเวลามันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำ แต่เวลาที่มันตกถึงพื้นเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ลุกเป็นไฟได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ